เอาละครับ วันนี้อยู่กับสจรีวิว วันนี้เราอยู่กับตัว Toyota GR Supra นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล น่าจะล่าสุดละของ Toyota นะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ผลิตที่ไหน ผลิตที่จีน <laughs> โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวสีขาว ถ้าจำไม่ผิดนะ เรามีการต้องแกะดูของก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ใช่สีขาวสีเงิน สียังไง สีบอลสี อันนี้แหละ เราแกะมาก่อนครับ ตอนนี้ก็ ตัวเนี้ยมันงานเขาก็ค่อนข้างที่จะ อีโคโนมีหน่อยก็คือแบบ ถอดง่ายนะครับ เพียงแค่ไข นี้ออก ไม่ต้องมีไขควง ไม่ต้องมีอะไรเลย มือเราได้เลย ผมชอบแบบนี้มากเลย ไขง่าย เก็บง่าย ยกเว้น วัสดุเขา ไม่ค่อยได้หรูดูดีขนาดนั้นนะ ครับ ก็ <laughs> ยังไงก็เหลือขายอยู่ดี ไม่เป็นไร แต่ตัวนี้มันก็มีคลิปล็อกนะครับ คือถอยไขทิ้งไปได้เลย ไขน็อตทิ้งได้เลย แล้วก็เก็บแต่ตัวนี้ไว้ ซึ่งส่วนใหญ่รถบังคับ 27H เนี่ย เมกะเฮิรตซ์เนี่ย มันก็มีพวก controller เรือๆเยอะๆอาจจะเปลี่ยนก็ได้เนาะ มันไม่สวยนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอรังถ่านใส่ถ่าน 2A 2 ก้อน นะครับ โอเค เวลากดไม่มีไฟบอก แล้วก็ดูกองแก๊งนะครับ ไม่สมกับรถเลยเนาะ ไป เก็บ มาบ่นอะไรกัน อ่ะตัดไปนะครับ มา แต่ตัวรถเนี่ย งานไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะครับ แต่ ซูเปอร์เนาะ มันสวย ทรงมันสวยนะครับ คือถ้ามองห่างๆอ่ะ สวยนะครับ สวยเลยอะ แต่ว่ามองใกล้ๆก็ตำหนิเยอะหน่อยนะครับ ก็เรื่องของพลาสติก เรื่องของ body อะไรเนาะ ไม่ได้เนียนตาขนาดนั้นนะครับ มองห่างๆนี่คือแบบ จอดเป็นโมเดลเท่ๆเนาะ ค่าตัวไม่ถึงหลักพันนะครับ ตัวนี้สำหรับใครอยากจะจีบไปดูแลต่อก็ได้นะครับ แต่ไม่ได้ลงพื้นเนาะ เดี๋ยวเราลองมาไข เสียดายอันนี้รถอ่ะ มันต้องไขด้วยสกรูอย่างเดียวเหมือนเดิม ตัวรถจากงานของพวกเนี้ย ทำไมชอบ ไขแต่น็อตไม่เข้าใจเลย ไม่เป็นไร เยอะด้วย ฮะ ต่อมาก็ใส่ไป 3 ก้อนนะครับ โอเค อ้าว ลืม turn on โอเค ไม่มีไฟ น่าเสียดาย เลี้ยวได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ดูรถกันอีกทีก่อนจะเก็บ สำหรับใครสนใจก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ กับ Toyota GR Supra นะครับ เข้าฝ่ามือ <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ